น้องก้าสูนนะคะ มาจากไหนคะ
มาจากสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นจิตอาสา
ค่ะ
ครบคุณป่ะคะ
สังกัดขอบคุณค่ะ
จากค่ายวิจิตรธรรมค่ะมา มาทำงานนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ได้ฝึก ฝึก ฝึก ฝึกอะไรอะ ฝึกความใจเย็น จริงๆเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว แล้วก็มันจะใจร้อน <laughs> เพิ่มขึ้นอีกหน่อยว่า เอ้ย เพื่อนได้แล้ว จะเสร็จแล้ว แล้วทำไมของเรายังหยอดลงหลุมไม่ลงเลย อย่างเงี้ย ความใจเย็นของเราช่วยไม่ได้ ก็อ้าวฝึกทำไป เสร็จตอนไหนก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้สมาธิด้วยค่ะ หยอดเข้าไป ท่านสิกขมาศท่านบอกว่าค่อยๆทำไป ถ้าไม่เสร็จไม่ให้กลับบ้าน <laughs>
อยากกลับบ้าน
อยาก อยากกลับบ้าน แต่เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร ถ้า ถ้าเธอเสร็จทีหลังฉันเดินไปเป็นเพื่อนก็ได้ โอ้ย <laughs> ไม่มีเท่านี้ค่ะ ก็ทำด้วยความ ความ เขาเรียกอะไรอะ ความเบิกบานค่ะพี่ยุ้ย ทำด้วยความสุขค่ะ
ค่ะ
สนุกทุกงานที่ทำ ที่ฐานงานที่ทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าขอขอโอกาสนะคะแสดงว่าสิ่งที่คิดมันไม่ใช่สิ่ง
ใช่
ที่คิดใช่ไหม
ที่ทำ
เหมือนเราคิดว่าเราใจเย็น
เราคิดว่าเราใจเย็น แต่จริงๆแล้วเราใจร้อน
<laughs> นี่ไงต้องขอบคุณฐานงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมีผัสสะเป็นปัจจัย
ค่ะ
เราก็เลยได้รู้ความจริงนะคะ ก็โอเคนะคะ ยินดีกับ เอ่อ น้องก้า
สาธุค่ะ
ก้าสูตรนะคะ
ค่ะ
อันนี้อีกท่านหนึ่งค่ะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
พร
ชื่อ
ค่ะ
พุทธ
กล้วยค่ะ
ค่ะ
มาจากสวนเก้าเหมือนกัน
ค่ะ สวนปานบุญเก้านะคะ ค่ะสุพรรณบุรีค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ดูอาเขาทำแบบชำนาญนะคะ
ชำนาญมาก
อันนี้ก็ชาวนาเก่าค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องในการทำเท่าไหร่
อื ม
เราก็จะหาเทคนิคหาอะไรไปได้ของเราตลอด เพราะเราทำอยู่กับมันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม ก็ไม่ค่อยมีอะไร คือไปได้หมด จะเย็นจะร้อนก็ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
<laughs>
ใจคือมันก็จะบางครั้งก็มีร้อนนะคะ บางครั้งก็เย็นลง แต่มันก็จะได้เรื่อยๆ เรา เราอยู่กับมัน เรา เรามีฉันทะ เรามีความสุข ที่จะทำกับมัน เราก็ไปได้ตลอดค่ะ แล้วจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่เคยทำหลุมละเม็ดอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ
อืม เราหยอดที่ศูนย์เราก็หยอดสี่ห้าเม็ด
เหรอคะ
ใช่ เราหยอดไปแล้ว ดำไปแล้วก็คือเราใส่เยอะ อันนี้ก็จะได้ความรู้เรื่องเม็ดเดียว
อ
ก็เอาไปทำเม็ดเดียวนี่ด้วยค่ะ
ืม
ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกค่ะ
ได้เห็นว่าประหยัดจริงๆใช่ไหมคะ
เอาไปปรับ ใช่ค่ะใช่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 ค่ะ
เราไม่ต้องใช้เยอะ แล้วเราที่สี่ห้าเมตรเราทำหลุมแบบนี้ไหมคะ
ใช่ใช่หลุมแบบนี้ที่ทำไปแล้วเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าที่ผ่านมาเราโลภกว่านี้
ใช่
<laughs> คุณอาล่ะคะเจริญธรรมค่ะ คุณอามาจากไหนคะ
มาจากอำเภอปากช่องค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออนค่ะ
อ๋อมาบ่อยไหมคะ
มา ไม่ไม่บ่อยหรอกค่ะ แต่วันวันนี้มาเอ่อไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ พอดีมาช่วยสิกขามาศนะคะ
อืมมาช่วย
มาแต่เช้าค่ะ
มาช่วยโดยตรง
ค่ะ พอดีมาก็มาเก็บมาเก็บกระแป๋งก่อน ขาไม่ดีสิกขามาศบอกว่าขาไม่ดีไม่ต้องนั่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่คือตั้งใจมาบำเพ็ญจากที่บ้านแต่ว่าไม่ได้เข้ากลุ่ม คือเช้าก็ตรงมาหาท่านสิกขามาศเลยเหรอคะ
ค่ะค่ะ
อืม ท่านก็จะให้ช่วยบำเพ็ญตามสภาวะของเราใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ พอดีขาไม่ค่อยดีท่านก็เลยไม่ให้นั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยหาเก้าอี้มาให้เงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยนั่งไปตามสบาย
อืม แล้วเป็นไงบ้างคะทำมาเคยทำไหมคะ
<chuckles> ไม่เคยค่ะ เพิ่งครั้งแรกในชีวิต <chuckles>
ค่ะแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
มันมันมันต้องตั้งสมาธิดีๆ เผื่อมันใส่เลย ต้องใส่เม็ดเดียวนะคะ
ค่ะ
ใส่เม็ดเดียว
อืม
ค่อยๆทำไปค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็จิ้มลงนะคะ
ค่ะ
อืม โอเค
ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่อะไรคะ
เจริญธรรมค่ะ พี่ประคองค่ะ
อืม
เอ่อ
จากที่ไหนเอ่ย
มาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืม ค่ะ
มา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 นี่เพื่ออยากจะมาคบคุ้นค่ะ
ค่ะ
กับชาวจิตอาสานะคะ อยากมาเจออาจารย์หมอเขียว เพราะว่าแต่ก่อนหนูเป็นคนที่ติดตามทาง YouTube ค่ะ แล้วทีนี้หนูมีโอกาสได้เข้าค่ายสามค่าย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะมาเรียนรู้ว่าเขาบำเพ็ญอะไรกันบ้าง ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้
ค่ะ
และอันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาทำ
อืม
ยังไม่ได้ทำนามายี่สิบกว่าปีค่ะ เพิ่งแต่มาเรียนรู้ว่าข้าวเม็ดเดียวสามารถได้แตกกอใหญ่ ก็เลยจะเอาไปทำที่บ้าน
ค่ะ
จ้ะ ได้ได้สูตรแล้วจะไปไปทำที่บ้าน
อืม
เพิ่งจะเริ่มหัดทำนาปีหน้าค่ะ
เคยอาชีพเดิมเป็นอะไร
ปี อาชีพเดิมคือแม่ค้าค่ะ
และปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ยังเป็นแม่ค้าอยู่
ยังเป็นแม่ค้า อ๋อ ไม่เคยทำนา
ยังไม่เคยทำนาค่ะ
แต่ที่บ้านมีนา
มีซื้อซื้อซื้อสุดๆเนี่ยสามไร่ค่ะตั้งใจว่าจะทำนา
อ๋อ ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเอากลับไปทดลองทำ
ค่ะ ใช่
ตามที่ได้เรียนรู้มานะคะ
ใช่ค่ะ พยายามฟังฟังทุก ทุกอย่าง
อืมมีมีข้อมูล
หาประสบการณ์
เสริมอะไรจากที่อาได้ฟังพี่น้องได้แบ่งปันกันมาเมื่อกี้ที่ถ่ายทอดจากท่านสิกขมาศ
ความความคิดเหมือนเหมือนกับพี่ณรงค์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ณรงค์พูดหมดแล้วค่ะ จ้ะ
<laughs>
ตรงกันค่ะตรงกัน
ค่ะ
ได้สมาธิแล้วก็ได้เรียนรู้ใหม่ๆค่ะ
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณพี่มากนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะสาธุค่ะ
โอเคได้ได้
กราบขอโอกาสนิมนต์ท่านค่ะ
มามามา จ้ะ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 
<laughs> กราบก่อนนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะขอโอกาสค่ะเช้านี้มากิจกรรมของฐานกลุ่มสิบนะคะท่าน
จ้ะ
ท่านคะก็
จ้าจ้ะ
อยากให้ท่านช่วยเสริมค่ะค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ว่า
ว่าฐานนี้ ทำอะไรได้เรียนรู้แต่หนูก็ได้ฟังจากพี่น้องมาส่วนหนึ่งค่ะ
อืม
อยากให้ท่านช่วยเสริมข้อมูลค่ะเพราะว่าเท่าที่ฟังนะคะส่วนใหญ่จะได้เรียนรู้ว่าเนี่ยการเพาะโดยใช้เมล็ดเดียวจะทำให้แตกกอได้มากค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่พี่น้องจะใส่กันมาหลายเมล็ด <laughs> ในส่วนนี้ท่านค้นพบเองเหรอคะหรือจากประสบการณ์ที่ท่านได้ทำมาคะ
เออ จากนักวิชาการ
ค่ะ
นักวิชาการแล้วก็เราก็เป็นชาวนาแล้วเห็นจากข้าวเรือที่มันตกอยู่ต้นเดียวแล้วมันแตกกอแล้วมันแข็งแรง จ้ะเห็นจากข้าวเรือใช่ไหมฮะข้าวเรือแล้วก็พอดีนักวิชาการเขาวิจัยแล้วก็เดินตามเขาอีกที
อืม อืมแล้วได้เอามาทดลองทำ
เออ
หลายครั้งแล้วไหมคะคุณ
หลายครั้งแล้วค่ะ
ก็ได้ผลตามนั้น
โอ้ได้ผลกว่าธรรมดา
อืมค่ะ
ได้ผลกว่าธรรมดาเพราะทำจากที่ทุ่งนาแรงรักเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่ทุ่งนาแรงรัก นาร้อยไร่
ค่ะ
ทำได้สามสิบตันมาก่อน
อืม
นาร้อยไร่ชาวบ้านบอกโอ้ให้ผมทำดีกว่าใช่ไหม ต่อมาสิกมาศไปทำสี่ไร่โดยพ่อเม็ดเดียวอย่างนี้เนี่ย ที่ไม่ถึงสี่สี่ไร่มั้ง
ค่ะ
ก็ยังเสียอีกเพราะชาวบ้านก็ฉีดยาแล้วข้าวเราตาย ได้เกือบสามตัน จากสี่ไร่เพาะเมล็ดเดียวแบบนี้
อืม ค่ะ
ได้เกือบสามตันผลผลิตจะ เกือบเท่าตัว ผลผลิต
อืม
แต่ว่ามันต้องประณีต
ค่ะ
ต้องต้องประณีต
งั้นขอค่ะอันนี้เป็นข้าวพันธุ์จากเลิงนกทาเป็นพันธุ์อะไรคะ
อ๋อไอ้นี่ข้าวเราเองไม่ใช่เลิงนกทา
สิกขมะ อ้าวเหรอคะ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเอาข้าวพันธุ์เลิงนกทาเนี่ยเขาก็อยากจะให้เอาข้าวที่จากพันธุ์เลิงนกทาแต่ว่ากลัวมันจะเกี่ยวไม่ทันกับที่เราทำปกติ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยเอาข้าวพันธุ์ของเรา
อ๋อ
พันธุ์พันธุ์ของเราเองพันธุ์ของ
อันนี้เป็นข้าวเจ้าใช่ไหมคะ
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวอ่า
ข้าวเหนียวอ๋อ
ไอ้หน้านี้เขาจะทำข้าวเหนียวค่ะเพราะว่าพวกเรากินข้าวเหนียวกัน
ค่ะ อืม
<laughs> กินข้าวเหนียวกันเยอะค่ะ ข้าวเหนียวกันมันเกือบเท่าตัว
ค่ะ
เกือบเท่าตัวของข้าวเจ้าเนี่ย
อันนี้ถือเป็นการปลูกข้าวนอกฤดูกาลนะคะท่านสิกขมาศค่ะ
เออเมื่อก่อนเนี่ยใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ทำนาปังข้าวสองปีเป็นข้าวในฤดูกาลของเขาแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ฮะ
ค่ะ
นะเมื่อก่อนเนี่ยใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
ก็ถือว่าเป็นปกติอะค่ะ
ใช่ก็ทำนาปังกันเป็นปกติ
เออปีละสองครั้ง
เออปีละสองครั้งชาวบ้านนี่ขนาดน้ำท่วมเนี่ยเขาพยายามรีบทำกันนะแถวนี้ฮะเพื่อที่พอทำพอได้แล้วเนี่ยก็จะรีบเก็บเกี่ยวแล้วก็จะทำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อปีกายนี้น้ำมาเร็วก็เลยไม่ได้ผล
อืม
อ่ะแต่ปีนี้ชาวบ้านก็รีบลงทำแล้ว
อืม
เพราะที่นี่เนี่ยต้องทำพร้อมๆกันเพราะว่านกมันเยอะ
ค่ะ
มันมีอุปสรรคเยอะที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราดำไม่นั่นหอยเยอะนะหอยเยอะอ่า
<chuckles> ค่ะ
ถ้าได้ผลแล้วนกเยอะอ่า
อือฮึ
ส่วนน้ำนี่ขาจรนะคะน้ำ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วน้ำขาจรกวาดเกลี้ยงเลยค่ะ
อือฮึ
อ่าก็เลยชาวบ้านก็เลยเพราะว่าชาวบ้านก็ยอมจำนนที่มันจะต้องรีบทำรีบอะไรกัน เราก็ มันเป็นความฉลาดของชาวนาบ้านลาดเนี่ยนะให้ชาวบ้านเขาทำก่อน
ค่ะ
และเราทำทีหลัง เพื่อที่จะ นกมันจะได้มีที่กินไม่มาลงของเราไง
ค่ะ
เราไม่ได้ไล่ไง
ค่ะ
นกเขาจะต้องไอชาวบ้านนี้นะมี ที่ไล่นกเยอะหมดโหติกมาจะทำตรงโน้นอ่ะข้าวดีดีมันกินหมดเป็นในนี้เลย
ค่ะ
มันไม่ใช่นกกระจาบภูเขานะมันเป็นนกพิราบนะกระเพาะมันใหญ่อ่ะ
อื
มันกินทีนึงโอ้
ม
แล้วมันมากันเป็นฝูงๆมันอร่อยข้าวข้าวบ้านเราอร่อย
ค่ะ อืมใช่
ต้องโฆษณาว่าข้าวบ้านเราอร่อย
<chuckles> แสดงว่าเราทำทีหลังแล้วเขาอิ่มแล้วเขาเลยไม่มากินของเราเหรอคะ
ไอ้เขามีที่ไป เขามีที่ไปเขามีที่เลือกเยอะ
อ๋อ
เราก็เลยก็ยังชั่ว
อืม อืม
ไม่มาลงที่เราที่เดียว
อ๋อเขาจะกินแถวนี้ก่อนหลังจากนั้นพอเขาไปแล้วข้าวเราก็โตพอดีใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่กินของเรา
ไม่ใช่ตอนออกรวงนะพูดถึงตอนออกรวงมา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 
เดี๋ยวท่านสิกขมาศจะสอน
นี่ดิดูเจ้านี้เดี๋ยวเจ้านี้ค่ะ
สอนวิธีการเพาะกล้าข้าวให้ค่ะ
นี่ นี่กดลงไปประมาณหนึ่งขีดน้ำหนักนะ น้ำหนักประมาณหนึ่งขีด น้ำหนักเนี่ยเพื่อกันที่ว่า มันจะเด้งออกมา นี่ แล้วเราก็จะไป ทับดินอีกทีหนึ่ง ดินที่เราผสมปุ๋ยแล้วนะ
ค่ะ
มีแกบดำมีดินแล้วก็มีปุ๋ย ร่อนแล้วก็ผสม แต่เวลาเราไปวางแล้วเนี่ย เราลดเนี่ยเราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยแล้วก็ไม่ฮอร์โมนอย่างอื่นที่เราทำนะช่วย ลด
แสดงว่าไม่ได้รดน้ำอย่างเดียวน้ำที่รดนี่ก็คือมีเป็นปุ๋ยด้วย
ไม่ไม่ไม่ ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นจุลินทรีย์ด้วยเป็นอันนี้ด้วย
ท่านสิกขมาศคะ
ว่า
ได้ยินพี่น้องพูดแบบเล่นๆว่าถ้าไม่เสร็จท่านไม่ให้กลับบ้าน
ย่าไม่ให้กลับบ้าน
<laughs> เราต้องเสร็จวันนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะที่เราเพาะไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะถึงไม่ให้กลับบ้านนะคะท่าน เดี๋ยวมันไม่ทันผลิตหรือเปล่าคะ
ถ้าเขากลับก่อนสิกขมาศก็อดข้าวสิเพราะสิกขมาศจะต้องมาทำเนี่ยสิกขมาศก็ไม่ได้ขึ้นศาลาไง
เออ
อ่า เดี๋ยวเราต้องไปพร้อมรถเขาเอาถาดกล้าเนี่ยไปวางเลย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แล้วเราช่วยกันทำให้เสร็จนะแล้วก็เอาถาดกล้าไปวางแล้วเราก็ไปกินข้าวพร้อมกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
โอม
เทคนิคท่านสิกขมาจะให้เราจบกิจค่ะ
ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวช่วยกันนะอันอันไหนไม่นั่นช่วยกันเราทำเวลาเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราช่วยกัน
ทำเวลาไปเดี๋ยวเราเอาถาดกล้าไปวางแล้วก็เอาสแลนปิดแล้วก็รดน้ำก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี วันนี้เพาะกล้าเรียบร้อย
อ๋อ
เสร็จแล้วขนถาดเพาะกล้าข้าวขึ้นรถ แล้วนำไปวางที่ลานเพาะกล้า
ปลูกผักไร้สารพิษเพื่อชีวิตจะได้ยืนยาว ปลูกผักไร้สาร
รวมพลังบุญนิยม
พลังบุญนิยม
รวมพลังบุญนิยม
พลังบุญนิยม
รวมพลังบุญนิยม
พลังบุญนิยม คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี นี้ผาสุก เย้ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุครับ